สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่รอฟังเรื่องอินทรีหิมะเจ้าดินแดงอยู่นะคะมาเรามาต่อตอนที่ 3 และ 4 กันนะคะ พวกทงซานแล้วก็จงหลินนะคะ อันนี้คือทีมพระเอกค่ะ ก็พาเฉียวอิงพระเอกของพวกเราแล้วก็วีจิงชิวนางเอกนะคะ เข้าไปยังด้านใน พวกเขาก็ต้อนรับการกลับมาด้วยมื้ออาหารที่แสนจะครึกครื้นเป็นกันเองโดยเฉพาะซิวสือนั้นนะคะ น้องชายอะค่ะ เขาก็แย่งกินอาหารกับพี่ชายเช่นเคยเลยทำเอาอี้จิงชิวนะคะ นางเอกก็มองครอบครัวใหญ่เช่นนี้ด้วยความอิจฉาค่ะ เพราะนางนั้นไม่มีนะคะ ตกค่ำนะคะเฉียวอิงพระเอกของพวกเราก็พาอี้ชิงสือนั้นขึ้นไปบนหลังคา พวกเขาก็พูดคุยเรื่องที่จะจับเกอปินกันค่ะเฉียวอิงนั้นก็ยอมรับว่าเขานั้นก็กลัวเช่นกัน แต่กลัวไปก็ไร้ประโยชน์ ชิงสือผู้เป็นน้องชายนะคะ ก็จึงปลอบว่าข้าไม่กลัวหรอกพอเพียงได้ช่วยท่านพี่หาท่านแม่ และช่วยออกมาให้ได้ก็คือช่วยท่านแม่นะคะข้าก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ดังนั้นท่านพี่ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวด้วยเฉียอิงก็หัวเราะให้กับความคิดที่ใสซื่อของน้องชายของเขา กลางดึกคืนนั้นค่ะเฉียอิงนะคะก็ออกมาฝึกเพลงทวนเช่นเคย จิงชิวที่นอนไม่หลับก็ออกมาเดินเล่นเลยได้คุยกับเขาค่ะ เขาก็ชี้ให้นางนั้นดูต้นหอมหมื่นลี้ข้างๆศาลา แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะหากท่านแม่ยังอยู่ ตอนที่ดอกหอมหมื่นลี้เบ่งบานมักจะเอามาทำขนมให้พวกเขากิน จิงชิวเห็นเช่นนั้นจึงใช้วิชาเวททำให้ต้นนั้นมีดอกบุปผาหิมะเบ่งบานขึ้น แม้ความสวยจะไม่เท่ากับหอมหมื่นลี้ แต่ยามนี้ก็ดูแล้วสวยจับใจยิ่งนัก จนเฉียอิงนั้นต้องเอ่ยปากชม ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเอะอะโวยวายข้างนอก พวกเขาก็จึงรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าเกอปินค่ะบุกมาที่นี่ตามที่คาดเอาไว้ แต่ยามนี้ร่างของเกอปินนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นครึ่งมนุษย์มาแล้ว เขาไม่รอช้าบอกให้เฉียอิงนั้นส่งศิลาเขตแดนห้วงสมุทรนั้นมาให้เขา ในเมื่อเฉียอิงนั้นไม่ยอมส่งมาให้ เขาก็จึงสั่งให้ลูกสมุนจัดการบุกทันที ทุกคนในแดนอินทรีหิมะก็ออกมาช่วยรบด้วย แต่ครั้งนี้พลังของเกอปินนั้นเพิ่มขึ้นมากเหลือเกิน จิงชิวนางเอกของพวกเราก็ยังต้านทานไม่ได้ ถูกเขานั้นซัดพลังเข้าใส่จนกระเด็นออกไป แต่ในขณะที่นางถูกซัดออกไปนั้น พันปรากฏความทรงจำหนึ่งในวัยเด็กขึ้นมา ตอนนี้นะคะ นางกำลังตกอยู่ในภวังค์จนเฉียวอิงนั้นต้องเข้ามาช่วย เมื่อนางได้สติก็รีบต่อสู้อีกครั้ง แต่คราวนี้กลับโดนซัดลงไปจนสลบค่ะ มีหนำซับนะคะ ทงซานเองเนี่ยก็ถูกซัดจนบาดเจ็บเช่นกัน ตอนนี้เกอปินก็ใช้พลังเวทพ่นไฟเข้าใส่เฉียอิงทำให้เปลวไฟเนี่ยล้อมรอบเขาไว้ทุกด้านทุกคนต่างเป็นห่วงเขามากแต่ว่าเฉียวอิงนั้นกลับไม่เกรงกลัวต่อไฟเวทนั้นเลยค่ะเขาทำการตั้งสมาธิแล้วก็รวบรวมพลังฟ้าดินเข้ามาสู่กายเกอปินนั้นเห็นแล้วก็ต้องตกใจมากคิดไม่ถึงว่าเด็กหนุ่มที่ไร้ปานต่อสู้คนนี้จะสามารถรวบรวมพลังฟ้าดินได้และเมื่อเฉียวอิงนะคะรวบรวมพลังได้สำเร็จปราณต่อสู้เขาก็เปิดขึ้นในร่างไม่เพียงแค่มีปราณต่อสู้เท่านั้นตอนนี้พลังในร่างยังทะลุไปกว่า3ขั้นเข้าสู่ปราณดาวตกแล้วด้วยเขารวบรวมกำลังแล้วก็พุ่งทวนคู่กายเข้าสู่ร่างของเกอปินทำให้จักกระเด็นนะคะไปติดที่กำแพงเมืองเลยค่ะเหล่าลูกน้องของเกอปินต่างก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดทันทีเฉวยอิงพระเอกของพวกเราสั่งให้ทุกคนจับตัวเกอปินนั้นลงมาส่วนเขาเองก็รีบอุ้มจิงซิวนางเอกเข้าไปพักในห้องก่อนนะคะจากนั้นเขาก็ฝากให้ชิงซือดูแลอี้จิงซิวแล้วก็ท่านอาทงซานให้ดีเขานั้นจะรีบนำตัวเกอปินไปส่งให้กับหอภูผามังกรเมื่อซืออันเจ้าหอภูผามังกรได้รับตัวเกอปินแล้วก็ทำตามสัญญาเขาแสดงนิมิตทำให้เฉวยอิงเห็นว่าตอนนี้ท่านแม่ของเขานั้นถูกจับขังไว้ที่แนวผาคลื่นโถมอัศนีซึ่งอยู่ทางทะเลฝั่งตะวันตกซืออันรู้สึกประหลาดใจมากที่เจ้าหนุ่มคนนี้สามารถทะลวงพลังขึ้นมาจากการไม่มีปราณต่อสู้เข้าสู่ปราณดาวตกได้ภายในระยะเวลาอันสั้นและด้วยเชื้อสายของม่อหยางอุ้ยผู้เป็นมารดาไม่แน่ว่าในกายของเฉียอิงนี้อาจจะมีสายเลือดปราณโบราณนั่นก็ได้ เมื่อเฉียอิงพระเอกของพวกเรารู้ที่อยู่ของท่านแม่แล้วก็รีบกลับมาที่บ้านแต่พอถูกพวกท่านอาและชิวซือถามหาที่อยู่ของท่านแม่เขากลับคิดในใจว่าการไปช่วยท่านแม่นั้นอันตรายนักหากบอกที่อยู่ออกไปเนี่ยพวกเขาต้องตามไปด้วยแน่นอนดังนั้นจึงปฏิเสธไปว่ายังไม่รู้ที่อยู่จำเป็นต้องสืบหาแผนของจอมมารให้ได้เสียก่อนซืออันนั้นถึงจะยอมบอกที่อยู่ของท่านแม่ทุกคนแค้นใจนักคิดว่าเขากำลังถูกหลอกจึงคิดจะไปหาเรื่องหอภูผามังกรแต่เฉียอิงพระเอกของพวกเราก็ห้ามเอาไว้แล้วสั่งให้แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนแต่ในระหว่างนั้นเขาเองกลับเอาแผนที่ขึ้นมากางดูหนทางไปที่แนวผาขึ้นนั่นพบว่าการไปทางถนนใหญ่จะใช้เวลานานจึงคิดจะใช้เส้นทางภูผาหยกเย็นที่ใช้เวลาสั้นกว่าแถวนั้นมีโจรภูเขาคอยดักปล้นแต่เขาคิดว่าเขานั้นไม่ใช่พ่อค้าพวกโจรนั้นคงไม่สนใจเขาหรอกตอนนั้นเองจงหลินก็เข้ามาพอดีเขาจึงรีบซ่อนแผนที่เอาไว้ข้างๆโต๊ะทำท่าทีลุกลี้ลุกลนจนจงหลินนั้นสังเกตได้แต่เขาก็อ้างว่าไม่มีอะไร และยังฝากให้จงหลินนั้นคอยดูแลจิ่งสิวให้ด้วยเพราะเขานั้นไม่ถนัดดูแลผู้หญิงเมื่อจงหลินออกไปแล้วนะคะเฉียวอิงพระเอกของพวกเราก็รีบหลบออกจากแดนอินทรีหิมะตรงไปยังภูผาหยกเย็นตามที่ตั้งใจทันที ในตัวเมืองตอนนี้ค่ะชื่อเสียงของเฉียอิงนั้นเป็นที่ร่ำลือว่าสามารถปราบเกอปินที่เพาะมนุษย์มารได้จนเรื่องนี้ไปเข้าหูของคงไห่ผู้ที่เคยเป็นสหายเก่ากับพ่อของเฉียอิงเขาคิดถึงอดีตตอนที่ตงปอเลี่ยตายแม้ถงซานนั้นจะมาขอพบเขาเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะเห็นว่าเป็นสหายเก่าของผู้เป็นนายแต่คงไห่นั้นกลับไม่แยแสไม่ยอมให้เข้าพบแล้วก็ให้ลูกน้องไล่ออกไปอีกด้วยตอนนี้พอเขาได้ยินว่าเฉียอิงนั้นกอบกู้สถานะขึ้นมาได้แล้วจึงคิดจะให้ลูกสาวของเขานั้นแต่งงานด้วยเพื่อความรุ่งโรจน์ของตระกูลเขานั่นเองโอ้โหเลวมากนะคะทางด้านของคุณหนูคงโยเย่ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางกลับจากการค้าค่ะคราวนี้นางทำกำไรได้มากทีเดียวครั้งนี้นางเลือกใช้เส้นทางผ่านภูผาหยกเย็นเพราะเห็นว่ามีระยะทางที่สั้นกว่าแต่แล้วระหว่างทางก็เจอกับกลุ่มโจรดักปล้นเข้าจนได้พวกนางก็มีแต่บ่าวรับใช้ไม่มากมายนักแล้วก็ไม่เป็นวรยุทธ์กันจึงได้เสียท่าโจรกลุ่มนี้หัวหน้าโจรนั้นเห็นว่านางหน้าตาดีจึงคิดจะย่ำยีนางซะแต่บังเอิญที่เฉียอิงพระเอกของพวกเราผ่านมาพบเข้าพอดีจึงได้ยื่นมือเข้าช่วยท่าทางการใช้ทวนในการต่อสู้กับโจรทำให้แม่นางคงนะคะ <laughs> โอ้โหแซ่น่ารักเจียวคงโยเย่นะคะก็ประทับใจเขามากค่ะแต่เมื่อเขาปราบโจรได้แล้วก็ขอตัวจากไปก่อนโดยไม่ได้แนะนำชื่อแซ่ให้รู้จักด้วยซ้ำไปโยเย่นะคะก็ได้แต่มองตามด้วยแววตาแห่งความประทับใจสุดซึ้ง ที่แดนอินทรีหิมะค่ะตอนนี้จงหลินก็รู้แล้วว่าเฉียอิงนั้นแอบออกข้างนอกตามลำพังเขานั้นเจอแผนที่การไปแนวผาขึ้นโถมอัศนีอยู่ที่ใกล้ๆโต๊ะทำงานของเฉียอิงจึงเดาได้ว่าจะต้องแอบไปช่วยท่านแม่ตามลำพังแน่นอนดังนั้นทั้งจงหลินแล้วก็ถงซานนั้นก็จึงคิดหาทางตามไปช่วยค่ะพวกเขาออกอุบายหลอกชิงสือว่าจะไปที่หอภูผามังกรสอบถามข่าวสักหน่อยว่าแล้วก็เร่งเดินทางตามไปทันที <laughs> น้องชายของพระเอกก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะมีแต่คนโกหกเขาค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยเนาะอ่ะต่อนะคะทางด้านเฉียอิงพระเอกของพวกเราตอนนี้ก็มาถึงแนวผาขึ้นแห่งนั้นแล้วนะคะเขาบุกเข้าไปโดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยด้วยพลังที่เขามีตอนนี้สามารถจัดการกับลูกน้องของม่อหยางเซินได้อย่างสบายๆเขาบุกเข้าไปถึงห้องที่ใช้คุมขังท่านแม่ไว้ค่ะแต่ด้านหน้าก็มีแผ่นหินใสที่ใช้พลังเวทนั้นป้องกันขวางไว้อยู่เฉืออิงก็รวบรวมพละกำลังแล้วก็ใช้ทวนของเขาซัดเข้าไปที่ผนังนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่มันก็ไม่เป็นผลนะคะ ผนังนั้นไม่กระทบกระเทือนสักนิด มิหนำซ้ำทวนของเขานั้นกลับหักออกเป็นเสี่ยงเสียอีก เขานั่งลงด้วยร่างกายที่เหนื่อยหอบจากการใช้พลังไปมากมาย แต่ก็ยังไม่สิ้นหวังที่จะทลายไอ้ผนังเนี้ยให้ได้ค่ะ ทันใดนั้นทวนของเขาก็เปล่งแสงขึ้นมา แล้วก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จึงยกมันขึ้นมาแล้วก็รวบรวมพลังที่มีจัดการนะคะ ซัดทวนเข้าใส่ผนังที่กั้นเอาไว้ คราวนี้ค่ะเขาสามารถทลายกำแพงนี้ให้พังลงได้ จนเข้าไปพบกับท่านแม่ที่ถูกโซ่ตรวนขึงอยู่ เขานั้นใช้ทวนฟาดโซ่ที่พันธนาการมารดาเอาไว้จนขาด แล้วก็เข้าไปสวมกอดด้วยความคิดถึงนะคะ ม่อหยางอี้ผู้เป็นแม่นั้นดีใจมากที่ได้เห็นหน้าลูกชายอีกครั้ง แต่นางก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ก็บอกให้เขานั้นรีบกลับไปซะ แล้วบอกว่าชีวิตนางก็คือชีวิตของเขา ตอนนั้นเองม่อหยางเซินค่ะก็เข้ามาพอดี พอเขาเห็นเฉียอิงก็จัดการซัดพลังเข้าใส่ จนเฉียอิงพระเอกของพวกเรานั้นสู้ไม่ได้นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นม่อหยางวีนั้นรีบปีเข้ามาช่วยลูกชาย บอกให้ม่อหยางเซินปล่อยเฉียอิงไป เพราะเขานั้นไม่มีในสิ่งที่ท่านต้องการ ว่าแล้วนางก็ใช้พลังเวทเปิดมิติเวลา ส่งร่างของเฉียอิงออกไปจากตรงนั้นทันทีโมหยางเซินเดินเข้ามาขู่นาง ถามว่าเจ้าฟื้นคืนพลังเลือดปราณโบราณนั่นได้แล้วใช่ไหม ถึงได้ใช้พลังเวทแบบนี้ได้ แต่นางก็ตอบกลับไปว่าหากนางฟื้นพลังนั้นได้ คนแรกที่นางจะจัดการก็คือเขาหมอหยางเซินพยายามจะชักจูงนางให้มอบปราณโบราณนั้นให้แก่เขาในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้องกัน แต่นางก็ไม่ยอม เพราะเขาดันไปเข้ากับพวกมารเขาก็พยายามให้เหตุผลว่า หากเขามีปราณโบราณนั่นแล้วเขาก็ไม่เข้ากับพวกนั้น เขาจะยิ่งใหญ่เหนือใคร นางก็ยังคงไม่ยินยอม เพราะรู้จักพี่ชายของนางดี ดังนั้นเขาจึงใช้พลังเวทบังคับโซ่ตรวนให้ตรึงนางไว้ต่อไป ทางด้านนางเอกของพวกเรานะคะวีจิงซิว เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ถามหาเฉียอิงจากชิงซือค่ะ เขาก็บอกว่าเฉียอิงนั้นจับตัวเกอปินไปส่งให้กับหอภูผามังกรแล้ว นางจึงคิดจะตามไปที่นั่นเพื่อฟังคำสอบสวน แต่ก่อนไปชิงสือก็ขอร้องให้นางนั้นสอนเวทให้เขาด้วย เพราะเห็นว่านางนั้นมีฝีมือดี แต่นางนั้นกลับบอกว่านางแค่มีฝีมือตื้นเขิน ไม่คู่ควรเป็นอาจารย์ของเขาหรอก รอวันหนึ่งที่เขาได้พบกับปรมาจารย์เวท คอยฝากตัวเป็นศิษย์ก็แล้วกัน ทางด้านของซืออันแล้วก็โยทูสองคนนี้พยายามเค้นสอบนะคะ จากเกอปินถึงแผนการที่สมาคมเทพมารต้องการทำว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เกอปินก็ตอบมาแค่ว่าเขาไม่รู้หรอก เขาแค่ลูกสมุนระดับล่างทำตามคำสั่งก็เท่านั้น มีจอมเวทอาภรณ์เทาคนหนึ่งเป็นคนนำคำสั่งพวกนี้มา บางทีคนคนนี้อาจจะรู้มากกว่าเขาก็ได้ เมื่อพวกเขาเห็นว่าเค้นไปก็ไม่ได้คำตอบมากกว่านี้ จึงกลับขึ้นมาด้านบนก็พบว่าอี้จิงซิวนางเอกของพวกเรามาหาก็จึงออกไปต้อนรับ และในตอนนั้นเองเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายก็มาที่หอภูผามังกรเช่นกัน เพราะอยากรู้ความคืบหน้าของการสอบสวนเกอปิน แต่ก็ได้คำตอบตามที่เกอปินนั้นบอกมา พวกผู้อาวุโสจึงสั่งให้นำตัวเกอปินนั้นขึ้นมาเพื่อจะสอบสวนเอง แต่ไม่ว่าเขาจะถามอะไรเกอปินล้วนไม่รู้ทั้งสิ้น ไม่รู้ว่าจอมมารนั้นมีแผนอะไร ใครเห็นคนนำศิลาเขตแดนมาให้ แต่จิงชิวนั้นกลับถามเขาว่าตอนที่นางประมือกับเขาที่ป้อมหิมะ นางได้เห็นนิมิตที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ของนาง จึงถามเขาว่ารู้เรื่องนี้หรือไม่ แต่เขากลับบอกว่าไม่รู้อะไรเลย เขาไม่รู้จักพ่อแม่นางด้วยซ้ำ จะไปรู้ได้อย่างไรกัน จากนั้นนะคะก็เข้าสู่ตอนที่ 4 ค่ะ หลังจากที่พวกเขาพาตัวเกอปินนะคะ กลับไปคุมขังต่อ พวกท่านผู้อาวุโสทั้งหลายก็ปรึกษาหารือกันต่อว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับเกอปิน มีอยู่คนหนึ่งเสนอว่าในเมื่อเขาหมดประโยชน์แล้วก็ฆ่าทิ้งเสีย เพื่อลงโทษไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง แต่ว่านางเอกของพวกเรานะคะ จิงซิวค่ะกลับไม่เห็นด้วย นางบอกว่าเราน่ะยังใช้เกอปินทำประโยชน์ได้อีก บางทีอาจใช้ล่อจอมเวทอาภรณ์เทาคนนั้นออกมาก็ได้ ดังนั้นพวกเขาก็จึงคิดจะนำตัวเกอปินไปรับโทษที่อาวาสนารี เพราะศิลาเขตแดนนั้นเป็นของที่ถูกขโมยไปจากอาวาสนารี และระหว่างเดินทางเนี่ยจะได้ล่อจอมเวทนั้นออกมาอีกด้วย ส่วนเฉวยอิงนั้นตอนนี้ก็ถูกจงลินแล้วก็ทงซานพากลับมารักษาตัวที่ดินแดนอินทรีหิมะ เมื่อชิงสือทราบเรื่องก็ตำหนิตัวเองที่ไม่เอาไหนทำให้พี่ใหญ่นั้นต้องออกไปสู้ตามลำพัง หลังจากที่หารือกับเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายแล้ว อัศวินวายุก็รู้สึกว่าสมาคมเทพมารนั้นเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว คงไม่มีทางรามือง่ายๆ เขานึกเป็นห่วงทางเมืองอิ่นอูขึ้นมาทันที โดยเฉพาะแม่นางเสียวซีว่าแล้วก็แหวกมิติหายตัวเข้าไปยังเมืองอิ่นอูทันที เมื่อไปถึงก็พบกับพวกทหารที่เตรียมการป้องกันไว้แล้ว เขาจึงค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย เขาบอกกับแม่นางเสียวซีว่าฉุนหยวนนั้นได้เพิ่มกำลังป้องกันให้มากหน่อย โดยเฉพาะศิลาต้นกำเนิดจะให้ใครมาแย่งไปง่ายๆไม่ได้ ฉุนหยวนเองเหมือนจะรู้งาน นางรู้ว่าอัศวินวายุนั้นเป็นห่วงพี่สาวของนางมาก นางจึงขอตัวไปตรวจดูความเรียบร้อยก่อน ปล่อยให้ทั้งสองคนนั้นได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง อัศวินวายุ ชื้อชิวปายให้คำมั่นต่อเสี่ยวสีว่าเขาจะปกป้องเมืองอิ่นอู ปกป้องนางและแคว้นหลงซางเอาไว้ให้ได้ ทางด้านของนางเอกนะคะอี้จิงซิวนั้นก็ยังคงคิดถึงนิมิตที่นางเห็นตัวเองตอนเด็กนั้นอยู่จนอาจารย์ซือคงหยางนั้นเข้ามาสอบถามเขาตรวจดูปานของนางพบว่าความทรงจำของนางนั้นไม่ได้หายไปแต่ว่าถูกผนึกเอาไว้ต่างหากโดยผู้ที่มีพลังเข้มแข็งมากหากเขาจะปลดผนึกก็เกรงว่าจะมีอันตรายต่อนางเมื่อจิงซิวนะคะได้ทราบดังนั้นก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันคิดว่าชาตินี้นางคงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวของพ่อแม่ของนางแน่ๆนางจึงหันมาขอบคุณอาจารย์ที่เก็บนางมาเลี้ยงทำให้มีทุกวันนี้ได้และนางสัญญาว่าจะตอบแทนเขาด้วยความกตัญญู ทางด้านของแม่นางคงนะคะคงโยเย่ค่ะเมื่อนางกลับมาถึงบ้านก็ถูกคงไห่ผู้เป็นบิดาเรียกไปต่อว่าเรื่องที่นางแอบทำการค้าเพราะนางเป็นสตรีอายุก็18ปีแล้วควรหาผู้ชายแต่งงานได้แล้วไม่ควรยุ่งกับการค้าขายของตระกูลและพยายามจะผลักภาระการค้าขายนี้ให้แก่คงฮาวผู้เป็นน้องชายของนางแต่คงฮาวก็รีบส่งสัญญาณมือทำท่าปฏิเสธให้แม่นางคงนะคะหรือว่าพี่สาวนั้นช่วยเพราะเขาเองนั้นชอบการฝึกยุทธมากกว่าการค้าขายพ่อคงไห่ผู้เป็นพ่อพูดไปพูดมาก็บอกว่าเขานั้นได้เตรียมหาคู่แต่งงานไว้ให้กับคงโยเย่แล้วแต่นางกลับปฏิเสธบอกว่าจะไม่ยอมแต่งงานตามคำสั่งพ่อแม่หรือแม่สื่อหรอกนะหากนางจะเลือกต้องเป็นผู้ชายที่นางประทับใจเท่านั้นว่าแล้วก็หันหลังออกไปทันทีส่วนเฉวยอิงนั้นเมื่อฟื้นขึ้นมาก็รีบลุกขึ้นไปฝึกทวนต่อทันทีเพราะเขานั้นรู้ดีว่าฝีมือของเขายังไม่อาจช่วยท่านแม่ได้จะต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ทำเอาชิงสือผู้เป็นน้องชายนั้นรู้สึกเป็นห่วงเขามากกลัวว่าแผลเก่านั้นจะปริออกมาแต่ทงซานนั้นก็บอกว่าปล่อยให้เขาได้ระบายอารมณ์บ้างก็ดีเฉียวอิงนั้นเร่งฝึกทั้งวันทั้งคืนโดยไม่สนใจอะไรวันหนึ่งจงหลินก็เข้ามาบอกว่าทำแบบนี้ไปนะก็ไม่ได้เกิดผลดีควรจะพักเสียบ้างหรือหาคนมาช่วยชี้แนะเฉียอิงก็จึงนึกถึงอัศวินวายุที่เคยช่วยเขาให้เข้าพักลมหวนดังนั้นเขานั้นจึงคิดจะไปฝากตัวเป็นศิษย์กับอัศวินวายุเพื่อพัฒนาฝีมือของตนเองตอนนั้นเองคงไห่ก็พาโยเยเข้ามาเยี่ยมถึงแดนอินทรีหิมะเพราะคิดว่าจะผูกมัดลูกสาวของเขากับเฉียอิงเอาไว้ตอนแรกนั้นแม่นางคงก็คิดว่าชิงสือคือคนที่บิดานั้นหมายมั่นจะให้นางแต่งงานด้วยนางนั้นไม่ค่อยพอใจในรูปลักษณ์ของเขาเท่าไหร่จึงแกล้งบอกไปว่าตัวเองเป็นโรคผิวหนังติดต่อกันได้ด้วยถงสารที่อยู่ใกล้จึงรีบดึงนายน้อยให้ถอยห่างออกมา แล้วหันไปตำหนิคงไห่คนแล้งน้ำใจว่าเอาลูกสาวมาที่นี่หวังจะแพร่เชื้อโรคนะสิตอนนั้นเองเฉียวอิงพระเอกของพวกเราก็เดินเข้ามานะคะเมื่อแม่นางคงนั้นหันไปเห็นก็ต้องตกตะลึงขึ้นมาเพราะเขานั้นคือคนที่ช่วยนางเอาไว้นั่นเองดังนั้นปฏิกิริยาของนางจึงเปลี่ยนไปทันทีจากการที่ไม่อยากแต่งงานก็กลายเป็นเข้ามาทักทายเขาแล้วก็นำของขวัญที่บิดาเตรียมนั้นออกมาให้เขาดูอีกด้วยของสิ่งนี้ก็คือศิลาต้นกำเนิดที่จะช่วยให้เขารักษาแผลได้เร็วขึ้นจงหลินเห็นว่าเป็นของดีจึงให้เขารับเอาไว้ระหว่างรับประทานอาหารกันคงไห่นั้นก็พูดเรื่องว่าตอนเด็กเขากับพ่อของเฉวยอิงเคยพูดเรื่องมั่นหมายของพวกเขาสองคนเอาไว้ตอนนี้ลูกสาวเขาก็อายุ18ปีแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้จึงได้พามาให้รู้จักกันแต่เฉียวอิงกลับบอกว่าตนไม่เคยได้ยินท่านพ่อบอกเรื่องแบบนี้ไว้เลยคงไห่นั้นก็แย้งว่าตอนนั้นน่ะเจ้ายังเด็กเขาจึงไม่บอกนะสิแต่เฉียวอิงก็ปฏิเสธอย่างสุภาพบอกว่าเขานั้นคงทำตามไม่ได้เพราะเขาตั้งใจเพียงอย่างเดียวที่จะบำเพ็ญเพียรให้เป็นมนุษย์เหนือธรรมดาเพื่อแก้แค้นให้ครอบครัวในใจไม่เคยมีเรื่องอื่นเมื่อคงไห่เห็นว่าถูกปฏิเสธก็พยายามจะตื้ออีกแต่ว่าแม่นางคงที่เป็นคนฉลาดกลับบอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องการมั่นหมายเป็นของคนรุ่นก่อนหากเขามีเจตนาเช่นนี้นางก็ไม่ได้จะดื้อรั้นอะไรและยังยกเหล้าดื่มให้กับเขาขอให้เขานั้นได้ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จอีกด้วยแต่คงไห่นั้นยังไม่ยอมง่ายๆเขาบอกว่าที่แดนอินทรีหิมะนี้น่ารื่นรมนักคิดจะให้ลูกสาวรั้งอยู่ที่นี่เพื่อเที่ยวดูบ้านเมืองสักหน่อยคงจะดีแต่เฉียอิงก็ปฏิเสธว่าคงไม่ได้เพราะเขาเองก็กำลังจะไปจากที่นี่แม่นางคงรีบถามว่าเขานั้นจะไปที่ไหนเขาก็บอกตามตรงว่าจะไปฝึกวิชาที่สำนักลมหวนและก็จะเดินทางวันนี้เลยแม่นางคงแอบยิ้มกริ่มคิดในใจว่าสำนักลมหวนก็คงไม่เลวเหมือนกันจากนั้นสองพ่อลูกก็จำเป็นต้องเดินทางกลับทันทีส่วนเฉียอิงเมื่อส่งแขกแล้วก็หันมาอำลาทุกคนเพื่อจะเดินทางไปหาอัศวินวายุเขาแวะมาที่หอภูผามังกรก่อนเพื่อสอบถามการสอบปากคำเกอปินแต่กลับพบว่าเกอปินนั้นถูกคุมตัวออกไปก่อนหน้านี้แล้วแค่หนึ่งชั่วยามเท่านั้นเพื่อจะเดินทางไปคุมขังที่อาวาสนารีอัศวินวายุก็ร่วมเดินทางไปด้วยซืออันก็จึงเร่งให้เขานั้นตามไปเผื่อว่าจะทันซึ่งที่ซืออันบอกเช่นนั้นเพราะอยากเห็นเหมือนกันว่าเฉียวอิงจะมีฝีมือในการต่อสู้กับพวกพรรคมารอย่างไรบ้างเมื่อเฉียวอิงไปแล้วชิงสือก็นำป้ายคำสั่งเหล็กดำมาที่หอภูผามังกรเพื่อเข้าพบกับซืออันเพื่อจะถามที่อยู่ของมารดาแต่กลับถูกซืออันเล่นงานกลับเขาให้หาว่าเขานั้นเป็นแค่เด็กน้อยที่ขโมยป้ายของพี่ชายมา หอภูผามังกรนั้นมีกฎของตัวเองจึงไล่ให้เขาไปซะดีๆแต่ชิงสือก็ไม่ยอมถอดใจถามกลับไปว่าเขาต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับป้ายคำสั่งนี้บ้างซืออันก็จึงโยนม้วนรูปภาพของชายคนหนึ่งให้เขาแล้วบอกไปว่าวาสนาเขาอยู่นอกประตูตามหาชายคนนี้ให้เจอชื่อสือนะคะก็ออกมาค้นหาชายคนในภาพตามท้องถนนค่ะและก็ได้เจอเข้ากับจีหลงที่กำลังต่อสู้ด้วยพลังเวทกับชายคนหนึ่งตอนแรกเขาคิดว่าชายคนนั้นคือคนในภาพแต่กลับไม่ใช่เสียงั้นนะคะแต่พอชิงสือนั้นหันไปเห็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งกำลังมาตามจีหลงกลับบ้านเขาก็ต้องตกใจเพราะหน้าตาเหมือนในภาพไม่มีผิดเมื่อเปิดม้วนภาพออกมาเทียบภาพตรงหน้าก็ค่อยๆเลือนหายไปแสดงว่าเขานั้นหาตัวคนในภาพเจอแล้วชิงสือก็รีบคุกเข่าเพื่อขอร้องให้รับเขาเป็นศิษย์ด้วยเถิดแต่ปรมาจารย์คนนี้กลับบอกไปว่าเขานั้นไม่รับลูกศิษย์ชิงสือก็จึงเดินตามทั้งสองจนไปถึงบ้านของปรมาจารย์ก่อนเข้าบ้านจีหลงก็หันมาพยักหน้าให้เขารั้งอาจารย์เอาไว้สิชิงสือจึงได้ขอร้องให้เขานั้นรับเป็นศิษย์อีกครั้งในคราวนี้เขาบอกว่าหากไม่ยอมรับเขาก็จะคุกเข่าอยู่ตรงนี้ไม่ลุกไปไหนแต่ปรมาจารย์ก็ไม่สนใจเดินเข้าบ้านไปและทิ้งให้ชิงสือนั้นนั่งคุกเข่าอยู่ตรงนั้นตามลำพังระหว่างทางที่พวกจิงซิวนั้นคุมตัวเกอปินมาก็ได้ยินเสียงเหมือนพวกอสุรกายอัศวินวายุจึงอาสาออกไปดูแล้วก็ให้อีจิงชิวนะคะนางเอกของพวกเรานั้นคอยเฝ้าดูเกอปินเอาไว้ค่ะแต่แล้วเกอปินนั้นกลับถูกควันมารลอยเข้ามาในหูทำให้เกิดการกระตุ้นพลังมารในกายจนสามารถระเบิดกรงขังออกมาได้แล้วก็ทำลายสิทธิ์ของวาสนาลีไปหลายคนเลยนะคะตอนนั้นเองค่ะเชียอิงพระเอกของพวกเราก็เข้ามาช่วยเอาไว้ทันจอมเวทอาภรณ์เถาก็ปรากฏตัวขึ้นหมายจะมาแย่งตัวเกอปินไปค่ะอัศวินวายุกลับมาทันเวลาพอดีนะคะอาภรณ์เถาก็เห็นว่าไม่ได้การละจึงคิดจะหนีไปตามลำพังค่ะแต่เชียอิงพระเอกของพวกเรานะคะก็ตามไปอย่างไม่ลดละแต่แล้วอาภรณ์เท่านั้นก็กลับหนีไปได้เขาจึงกลับมาสมทบกับกลุ่มของจิงซิวแล้วก็พบว่าเกอปินนั้นได้ตายไปแล้วค่ะตุยไปแล้วเรียบร้อยนะคะชิวหรานศิษย์พี่ของจิงชิวนะคะกลับคิดว่าเฉียอิงปรากฏตัวพร้อมพวกมารพอดีบางทีอาจจะมาช่วยพวกมารก็ได้นะแม้จิงชิวนะคะนางเอกของพวกเรากับอัศวินวายุพยายามจะอธิบายเขาก็ไม่เชื่อและต้องการจะคุมตัวเฉียอิงเนี่ยไปด้วยเพื่อจะสอบสวนที่อาวาสค่ะเฉียอิงนะคะก็ยินยอมเดินทางไปด้วยอยู่แล้วแหละเมื่อพวกเขามาถึงอาวาสนารีก็รายงานเรื่องที่จอมเวทอาภรณ์เท่านั้นจู่โจมจนทำให้เกอปินตายไป ชิวหรานพยายามพูดเพื่อให้เฉียอิงนั้นเป็นพรรคพวกเดียวกันกับพวกมารให้ได้เฉียอิงพระเอกของพวกเราเลยตอบโต้กลับไปว่าเป็นอะไรมากไหมพยายามจะยัดเยียดให้ข้าเป็นมารอยู่ตลอดเวลาเช่นนั้นข้าก็จะพิสูจน์ตัวเองให้ดูว่าแล้วเขาก็เรียกศิษย์ของอาวาสนารีออกมายืนเรียงแถวกันบอกว่าระหว่างที่จับตัวเกอปินนั้นเขาได้ผงมารมากระปุกหนึ่งคิดว่าเป็นผงที่พวกมารใช้พิสูจน์ว่าเป็นศิลาเขตแดนจริงหรือไม่เพราะเมื่อโรยผงนี้ไปที่ศิลาก็จะเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาดังนั้นหากใครเคยจับศิลานี้มาก่อนเมื่อสัมผัสกับผงนี้ก็จะเกิดการปวดแสบปวดร้อนทุรนทุรายแต่ความจริงแล้วผงมารที่เขาพูดถึงมันก็แค่พริกผงธรรมดาที่จะเอามาตบตาเท่านั้นจากนั้นก็ให้ศิษย์ทุกคนยื่นมือออกมาก่อนจะโรยผงนั่นลงไปพอมาถึงศิษย์ที่ชื่อว่ามูอี้ว่ามีท่าทางกระวนกระวายใจตั้งแต่แรกเขาก็โรยผงนั่นลงไปแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อและต่อมาก็เป็นชิวหรันเมื่อเขาโรยผงนั่นลงไปแล้วก็แซงบอกว่าที่คอของเขาเกิดปฏิกิริยาแล้วชิวรันนั้นกลัวมากรีบเอามือที่กำผงนั่นมาจับที่คอทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนเขาคุกเข่าลงขอโทษต่ออาจารย์แต่พอเฉื่ออิงคาดคั้นว่าใครเป็นคนสั่งให้ทำเขาก็หันกลับไปชักกระบี่มาจากมูอี้มาสังหารตัวเองตายอยู่ตรงนั้นซือคงหยางจึงหันมาคาดคั้นเอาความจริงจากมูอี้แทนเขานั้นรีบคุกเข่าลงและบอกว่าเขานั้นไม่ได้สมรู้ร่วมคิดด้วยหรอกแต่เพราะเขาเป็นสหายสนิทของชิวหลานก็จึงรู้เรื่องนี้เข้าอย่างเลี่ยงไม่ได้ชิวหลานนั้นถูกพิษมารทำให้ไม่สามารถเอ่ยชื่อคนบงการได้ไม่เช่นนั้นพิษจะออกฤทธิ์จนเน่าตายเขาจึงได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายเช่นนี้ซือคงหยางเสียใจมากที่ศิษย์รักเป็นคนทรยศจึงสั่งให้จับตัวมู่อี้ไปขังไว้ในคุกเหมันเรื่องนี้ทำให้จิงซิวนางเอกของพวกเรารู้สึกกังวลมากนางพูดกับอัศวินวายุว่าเดิมทีคิดจะให้เกอปินนั้นมาล่อให้หาไซศึกแต่ตอนนี้คนก็ตายไปแล้วและยังสาวถึงเบื้องหลังไม่ได้คงสืบต่อไม่ได้อีกแล้วแต่เฉวยอิงนั้นก็เดินเข้ามาและบอกว่าเขานั้นยังมีวิธีสืบต่อได้อีกนะจบตอนที่ 4 นะคะโอ้โหเรื่องราวเข้มข้นมากๆค่ะเพื่อนๆได้เริ่มดูกันหรือยังเอ่ยสำหรับอินทรีหิมะเจ้าดินแดนนะคะอย่าลืมดูกันนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ในตอนต่อไปของเรื่องนี้ค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ